การแข่งขันครั้งแรกของนางอ้วนค่ะ น้องต้นน้ำได้มาแข่งจักรยานขาไถ วันนี้เป็นการแข่งรอบระดับอำเภอค่ะ นางมาด้วยหมวกสีชมพู จักรยานสีแดงค่ะ รอลุ้นนางกันนะคะ
นักกีฬาพร้อม คุณครูออกได้เลยนะ สาม สอง หนึ่ง ยี่สิบหก
ไปอีกไปอีกรอบนึงไปอีกรอบนึงไป
สิบเจ็ด
เลี้ยวรอบสองแล้วล่ะค่ะ มาเชียร์นางกันนะคะ ดูว่านางจะได้ที่เท่าไหร่ค่ะ
ว่าจะมองเขานะต้นน้ำเร็ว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 
นางมาแล้วค่ะ คุณต้นน้ำ หมวกสีชมพูนะคะ ดูนางดีๆ ยิ้มมาเลย ได้ที่สามเป็นตัวแทนอำเภอค่ะ ได้เข้าแข่งต่อระดับจังหวัดนะคะ เยี่ยมไหมล่ะคะ ดูรอยยิ้มของผู้ชนะที่สามค่ะ ดูนางทำหน้านะคะ หน้าฟัดมาก สุดท้ายก็หมดแรงแล้วค่ะ วันนี้เป็นการแข่งรอบระดับจังหวัดค่ะ น้องต้นน้ำพร้อมมากเลยนะคะ ยิ้มล่ามาเลยค่ะ นางใส่หมวกสีฟ้าค่ะ สังเกตนางดีๆนะคะ ลุ้นกับนางไปด้วยกันค่ะ ขับขี่ปลอดภัยใส่หมวกกันน็อกด้วยนะคะทุกคน สังเกตหมวกสีฟ้าให้ดีๆนะคะ ดูสิว่านางจะเข้าที่หนึ่งไหมคะ รอบแรกผ่านไปแล้วค่ะ เราแข่งกันทั้งหมดสองรอบนะคะ นี่เข้าสู่รอบที่สองค่ะ นางเลี้ยวโค้งมาแล้วล่ะค่ะ นางมาแล้วค่ะ สุดท้ายนางก็เข้าเส้นชัยได้ที่สามค่ะ จบกิจกรรมดีๆสำหรับเด็กน้อยแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ